ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark survival evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาจับ Megatherium นะครับผมที่พี่ไปลง dungeon แล้วไปเก็บชิปมานะครับผมวันนี้ก็จะมาชุบแล้วก็มาจับกันนะครับผมเพราะพี่ไม่เคยจับ Megatherium มาก่อนเลยเนี่ย เออมาลองดูกันนะครับผมว่าความสามารถของเจ้า Megatherium เนาะมีอะไรกันบ้างนะครับผม โอเคนี่อันนี้ก็เป็นห้องพี่นะครับผมเป็นไงตกแต่งหรูหรานะครับผมมี artifact มากมาย <laughs> โอเคไปครับผมก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตอนเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> คือก่อนที่พี่จะจับ Megatherium นะครับผมพอดีพี่มาสร้างไว้แถวนี้แต่พี่จำเป็นต้องปิดฮาคิตัวเองก่อนนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวฮาคิของพี่จะไปทำร้ายอ่า Megatherium ได้นะครับผมนี่ฮาคิของพี่นะผม <laughs> เต็มบ้านนะ เออฮาคิมาเป็นกระบอกเลยนะผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอใส่ pin code มันไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวนะใส่ pin code อ่า อันไหนวะ อ่าเดี๋ยวนะจะไปกด pick up ทำไมล่ะปะโถ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเอากระสุนออกมาก่อนเอาหนักอีกกูหนักอีกอืม เป็นฮาคิที่ควบคุมลำบาก เดี๋ยวแป๊บนึงเออเดี๋ยวพี่จัดก่อนอ่าโอเคอ่ะวางปั๊บ อืมคือมันไม่ตรงอ่ะไม่ตรงไม่ได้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  อืม เดี๋ยวนะ เก็บก่อนเดี๋ยวพี่ขอเก็บก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยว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  เก็บปั๊บแล้วก็วางให้มันตรงๆนะเก็บลูกกระสุน นะครับผม อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืมโอเค นี่ วางตรงๆอ่าปั๊บเขาให้ อ่าโอเคใส่กระสุนไป อ่าเรียบร้อยครับผมแล้วก็ ใส่พินโค้ดไอ้จะไปกดโอ้โหจะไปกดเก็บอีกโอ้โหไอ้โดนัทแม่ อะไรวะนี่เฮ้ย <laughs> โอ้กดผิดกดถูกอยู่นั่นแหละมันโธจะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ เออมาเสียเวลานะผมยังไปจับ Megatherium มาเสียเวลาอีก เออใส่กระสุนเข้าไปเออ โอเค เดี๋ยวใส่ pin code ไปเดี๋ยวนะ อืม พี่จำไม่ได้ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้งไว้เป็น pin code เป็น เก้าเก้าเก้า ดีกว่านะครับผม เก้าเก้าเก้า สี่ตัว โอเค อ่า เรียบร้อยครับผม ก็ใส่กระสุนเข้าไปครับผม โอเค นั้นเดี๋ยวพี่ไล่ใส่ pin code ก่อนเลย เพราะเวลาเราควบคุมเราจะต้อง เราจะได้ใช้รีโมทได้นะครับผม จะได้ใช้รีโมทเปิดปิดฮาคิพี่ได้เนาะ เออ ไม่งั้นเดี๋ยวมันทำร้ายชาวบ้านเขาไปทั่วนะครับผม พี่ยังควบคุมมันไม่ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวใส่ก่อนปั๊บ อ่า เรียบร้อยครับผม ไปอีกอันนึง อืม โอเค ใส่ pin code ไป เรียบร้อยครับผม ไป เอาไว้ เอา เอาทุกกระบอกนะครับผม เราต้องใส่ pin code ให้ทุกกระบอกนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวมันยิงไปทั่วเนาะ เออ แล้วเวลาเราจะจับตัวอะไรเงี้ย เราก็จะได้แบบ pin code ได้แบบง่ายๆนะครับผม จะได้ไม่ลำบากไม่ยากเกินไปนะครับผม จะได้รวดเร็วด้วยเนี่ย โอเค อ่าฮะ ใส่ไปอันนี้ก็ อ่า pin code ปั๊บ น่าจะเป็นกระบอกสุดท้ายแล้วเนี่ยผม น่าจะเป็นฮาคิกระบอกสุดท้ายแล้วเนาะ <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวพี่จะลอง ลอง ลอง ลองปิดนะครับผม ลองปิดมันก่อนแล้วกัน เนาะ โอเค ปิดปั๊บ ไหน เป็นไงดูซิว่ากระบอกทุกกระบอกมันผงกหน้าลงกันหรือยังนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน มาไล่เช็คกันดู โอเคครับผม มางกหน้าลงแล้ว ถือว่าเป็นการปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค อ่าฮะ เรียบร้อยครับ ว้าว โอเค ในเมื่อเราปิดเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ปะ ได้เวลา อ่า ชุบเจ้า ต้องบอกอะไร ต้องเรียกเจ้า Megatherium จากชิปนะครับผม เออ เนาะ แม่ ตอนนี้ลูกๆก็อยู่กันสบายเลยนะครับผม ไอ้อเล็กมันก็เล่นเกมอย่างเดียวเลยนะทุกวันนี้ เออ
แม่พ่อครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวนะครับ ผมก็ยังช่วยพ่อล้างจานอยู่นะครับเนี่ย
โอ้โห ทวงบุญคุณนี่นี่ แม่แค่ล้างจาน อืม อืม โอเคครับผมก็มา เราก็ เอาชิปเนี้ยผมที่พี่เก็บมาเนาะจากใน dungeon เนาะ เออ ใส่เข้าไปนะผม แล้วก็เรียก ออกมา โอ้ยเดี๋ยวนะ มันใช้กี่ ember ก็ใช้ประมาณ ยี่สิบ กว่า ember เนาะ เมื่อกี้พี่ดูไม่ทัน ไม่เป็นไร พี่มี ember อยู่ โอเค เรียกมาเลยครับผม อ่า ลูกกระสุนนะครับผม ลูกดอกยาสลบพี่ก็ใช้แบบอันใหม่เนาะ เออ อันที่แบบใช้ อ่า ลูกดอกยาสลบอันธรรมดาผสมกับแมงกะพรุนกลายเป็น เป็น เป็น เป็นยาสลบแบบอีกขั้นหนึ่งเนี่ยผม เออ โอ้โห เอา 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 โอ้โห ดูมันตบ นี่พี่ยิงไปสองดอกเนาะ ยิงไปสองดอก เดี๋ยวนะเออเออเอาวะเอาวะเอาวะยิงไปสามดอกดอกที่สามนะครับผมดอกที่สาม Megatherium เลเวลสามร้อยก็จะสลบแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหแค่สามดอกเนาะเอายิงไปอีกต้องบอกเลยนะครับผมว่าปืนพี่เนาะ damage ปืนพื้นพื้นเนี่ยผมมาจาก damage สองพันเลยนะเออเป็นปืน snipe ที่ damage สองพันนะครับผมเนี่ยพี่ก็ใช้กระสุนตัวนี้เนี่ยผมในการยิง มันก็จะค่อนข้างแรงเนาะถามว่าพี่ไปได้ปืนมาจากไหนนะครับผมพี่ไปพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ไม่แน่ใจว่าพี่ไปได้มาจากไหนแต่ที่รู้ๆก็คือน่าจะถ้าพี่เดานะครับผมน่าจะได้มาจาก dungeon นะครับผมเออเนาะ ก็มันสุ่มๆมาเนาะเออ โอเคตอนนี้มันก็สลบไปแล้วนะครับผม อ่าฮะก่อนที่พี่จะให้อาหารมันนะครับผมพี่มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะเผื่อคนไหนยังไม่รู้นะครับผมหรือคนไหนรู้แล้วก็ ดูเพื่อความบันเทิงได้นะครับผมเดี๋ยวนะ คือพี่จะใช้อ่าการนอนนะครับผมเพื่อทำให้ค่าอาหารเนาะเวลามันผ่านไปไวขึ้นนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะครับผมการนอนเนี่ยมันใช้ได้แต่ออฟไลน์เนาะออนไลน์มันใช้ไม่ได้นะฮะ เออก็เดี๋ยวพี่จะเอาตัวละครนอนไว้เนี่ยผมอันนี้ก็คือนอนหลับไปเลยมันก็จะตื่นอีกทีมืดเลยเนี่ยผมโอเค อืม แล้วพอตื่นตอนมืดนะครับผมนี่เราก็ตื่นตอนมืดแล้วเนาะค่าอาหารของมันก็น่าจะลดลงเยอะแล้วล่ะนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าค่าอาหารมันลดเหลือเท่าไหร่เนาะ โอเคมันเหมือนเป็นการเร่งเวลานะครับผมเตียงหนึ่งเนาะจะนอนได้สองครั้งนะครับผมแล้วก็รอมัน cooldown เนาะเออเราถึงจะนอนได้อีกนะครับผม โอเคแล้วตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้ Tek kibble มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อย อี พี หน้าค่อยมาลองทำดูเนาะว่ามันทำกันยังไงโอเคแล้วก็ อ่าฮะตอนนี้นะผมค่าอาหารมันก็ลดลงไปแล้วนะผมจาก อ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเหลือหนึ่งหมื่นหกพันนะครับผมสามร้อยกว่าๆเนาะโอเคก็ถือว่า ถือว่าลดเยอะอยู่นะครับผม อ่ะ คือเดี๋ยวพี่ต้องไปหาเนื้อน่องมาให้มันกินก่อนนะครับผมเนาะเพราะว่ามันก็กินเนื้อน่องเหมือนกันเนาะโอเคป่ะแล้วพี่ลองวิ่งไปทางนี้ดูสิเออมันมืดด้วยอะลำบากเลยนะครับผมมองอะไรไม่ค่อยจะเห็น อืม โอเคไปครับผม อืม มีแต่มดนะครับผมไม่มี ไม่มีตัวใหญ่ๆเนี่ยนู่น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  เจอแล้วผมเจอแล้วครับผมอ่าเจอเจ้าพาราเซอร์แล้วเนาะเจ้าพาราเซอร์นี่ให้เนื้อเยอะแน่ผมต้องบอกเลยให้เนื้อน่องเยอะมากเดี๋ยวเรายิงมัน เดี๋ยวนะเอาไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะ อ่ายิงเลยครับผม เออเออเออยิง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 โอ้มันโอ้ โอ้ยแล้วจะเห็นไหมเนี่ยโอ้โหมองไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวหาใหม่ก็ได้ครับผมเอาตัวที่มันอยู่บนฝั่งแล้วมันวิ่งลงน้ำเฉยเลยโหอะไรในทีละเบิร์ด อ๋อคัมปี้ก็มาอ๋ออะไรวะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เยอะกันจังเยอะกันจริงอ๋ออ๋อกระตุกอืมโอเค อ่า น่าจะก็ดีมีมัด มาขวางทางอีก ไปวิ่งหาต่อครับผมวิ่งหาเนื้อน่องต่อเนาะเออ คือ Megatherium เนี่ยมันดีอย่างเนี่ยผมมันมันมันตื่นช้าหน่อยเนาะค่าสลบมันลดช้า ก็ดีหน่อยนะครับผมไม่งั้นโอ้โหขยับออกไม่ได้เลยต้องคอยป้อนพิษแมงกะพรุนให้มัน อืม โอเคโอเคมีตัวไหนทางไหนบ้างไหนดูซิ อืม คือน้องๆคนไหนเนี่ยผมอยากจะได้ Tek Kibble เนาะก็ต้องลงภายในอาทิตย์นี้นะครับผมเพราะว่าอาทิตย์เนี้ยง่ายนะต้องบอกเลยว่าง่ายนะเออคนไหนยังไม่ได้ลงก็ไปดู คลิปก่อนหน้านี้ของพี่เนี่ยผมที่พี่ไปลง dungeon มาเนาะเอออย่าลืมไปดูเนี่ยผมเพราะว่ามันให้ Tek Kibble เนาะเราสามารถเอามา craft kibble กิฟฟอนได้เนี่ยผมเนาะเอาไปจับกิฟฟอนหรือไปจับยูนิคอร์นก็ได้ เออมันก็จะให้ค่าอาหารเยอะเอาเอามากันเนี้ยมากันเนี้ยมากันเนี้ยอืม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 ไอ้ไอ้ไอ้นกไอ้นกไอ้นกเวนสอง โอเค ในโม <laughs> ในใน พี ซี เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใน พี ซี ใน mobile เนี่ยผมมันไม่มีไอ้นกเวนหนึ่งที่พี่เรียกเนาะไอ้นกเวนหนึ่งก็คือไอ้นกที่มันชอบมาขโมยของเนี่ย <laughs> เออ อ๋ออ๋อยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินยาโอ้ช่างแม่งนะไม่ตีมันนะ อุ้ยน่ารำคาญจริงเลยไอ้นกแบบนี้ <laughs> โอเคไปครับผมวิ่งไปวิ่งกลับนะผมไปดูอีกทางนึงกันไม่หาไม่เจอเลยอ่ะโอ้โหเวลาจะหานี่ไม่เคยเจอเนี่ยผมเวลาไม่อยากหานี่มากันเต็มเนาะเออพวกพาราเซอร์เฮ้ย เดี๋ยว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 วิ่งกลับไปทางบ้านก่อนนะผมอือหือดูไหนวะคือเดี๋ยวมันจะไปไกลเกินเนี่ยผมแล้วเดี๋ยวเราวิ่งกลับเราจะวิ่งกลับไม่ทันเนื้อมันจะเน่าก่อนเนาะลองไปดูอีกฝั่งนึงแล้วกันอีกฝั่งนึงของบ้าน โอเคไปอืม โห มืดจริงๆเลยเนี่ยผมเกมนี้นี่มืดนี่คือมืดเลยนะฮะเออมืดนี่คือมองอะไรไม่เห็นเลยเนาะโหลำบากเหมือนกันนะเนี่ย เออ พระจันทร์มีไม่พระจันทร์ไม่มีแน่เลยเนี่ยมองอะไรไม่เห็น <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ลองวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งดูซิว่ามันจะมีไหมตอนนี้พี่ถึงบ้านแล้วเดี๋ยววิ่งไปอีกฝั่งหาดูเนี่ยผมพวกพาราเซอร์มันให้เนื้อเยอะไง เออ อืมแถวนี้จะมีอ๋อโอเคครับผมเจอแล้วโอ้ตัวนี้อยู่บนฝั่งด้วยเราต้องรีบฆ่ามันให้ตายเนาะโอเคมาเอาปืนอืมปืนกลเลยแล้วกัน นี่เปิดเลเซอร์ด้วยอ๋อไอ้ไงเรียบร้อยครับผมโอเค โอเคเดี๋ยวเราเฉาะเนื้อมันเลยเนี่ยผมโอเค ได้เนื้อน่องมาสิบหกอันนะครับผมมาเดี๋ยวเราเอาไปรีบเอาไปให้ไอ้เจ้า Megatherium ดีกว่าครับผมไปอืม คือไอ้เจ้า Megatherium เนี่ยเราจะเราจะเจอได้แต่แค่ใน dungeon นะครับผมนอนเราต้องไปเอาชิปออกมาชุบข้างนอกมันไม่มีนะฮะ เออ โอเคแต่ถ้าเกิดเป็นใน พี ซี จะมีอยู่ตาม map ทั่วไปเอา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 ไอ้กวางนี่เดินเข้ามาเอาเอาเอาโดนโดนต้นไม้เนี่ยผมตีเอาโอเค เออเอาสิเอาสิถึงจะอืมก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะถึงจะไม่มีป้อมปืนกล ไม่มีฮาคิพี่ก็มีป้อมต้นไม้อยู่โอเคเราให้ยาคูณสิบไปเลยครับผมแล้วเราก็ให้เนื้อน่องเข้าไปนะครับผมมาดูกันว่าโอเคโอ้โอ้กินแล้วโอ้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 เรียบร้อยครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมยิ่งยิ่งไดโนเสาร์ของเราอะเรา tame ไวเท่าไหร่เลเวลจะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ใส่อานเดี๋ยวนะ เองออกมาดิติดประตูเหรอลูก เอ้ามันทำไมมันใส่ไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ โอ้มันติดประตูหรือเปล่า เออมานี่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 ไอ้หนูมานี่ดิ เอา เอา อะไรเนี่ยของเองเนี่ยเอามานี่ มานี่เออมานี่มานี่เอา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 ประตูหนีบอีกเอาไปทำท่าไหนประตูหนีบเนี่ยปะโถเอ้ย เออโอเคมันออกไปข้างนอกแล้วมาเดี๋ยวดูซิ โอเคเราให้ เราเอาอานอ๋อลืมไปเนี่ยผม <laughs> พี่ลืมไปว่าเราต้องต้องใส่อานเข้าไปในตัวมันก่อนเนาะเออเล่นใน พี ซี ถ้าเคยเนี่ยผม <laughs> โอเค อ่ะ เบิบเรียบร้อยครับผมได้ขี่แล้วครับ ว้าว โอ้เป็นไงครับผมโอ้ยเท่อยู่นะอืม โอ้ ก็นะครับผมไม่รู้ว่า damage หรืออะไรจะแรงแค่ไหนนะครับผมไปะเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะครับผมไป โอเคครับผมแล้วพี่ก็ผ่านมันวิ่งนะผมมาเรื่อยๆจนมาถึงฝั่งนี้แล้วนะครับผมมาลอง damage กันดูเออ นี่ไง นี่ไงลองอู้อุ้ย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 ตบนะครับผมตบตบแรงอยู่นะ เออตบแรงอยู่เออเนี่ยดูดิอุ้ยตบสาวสองสามร้อยเลยเนี่ยผม เออโอ้โหดโหดเออใช้ได้เลยเนี่ยผม แล้วพี่กำลังสงสัยอยู่นะครับผมว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันไม่มีค่าเหนื่อยเลยเหรอ ดูดิ stamina มันไม่ลดเลยเนี่ยผมไอ้เจ้า Megatherium เนี่ย โอ้ ยังสงสัยอยู่นะผมว่าทำไมค่าค่า stamina ของมันไม่ลดเลยเนาะเออพี่วิ่งมาตั้งนานมันก็ไม่ลดงงอยู่เนี่ย มาเอาสามเก่ามาไทยไทยเจอตอบไทยเจอตอบมาดิมาดิมาดิตบนี่ตบหน้าเบ๊ะไว้เบ๊ะเขาให้เบ๊ะเขาให้เบ๊ะเขาให้ไม่ไง ไม่ไงเฮ้อเฮ้อเออจะเอาเหรอ จะบวกเหรอ จะบวกเหรอตบหน้าเบ๊ะเขาให้ตบหน้าเบ๊ะเขาให้เรียบร้อยครับผมไปสาม ไอ้ไงอะไรอะอะไรอีกดิวโลดิวโลเอาไงดิวโลเฮ้อไม่เจียมตัวไม่เจียมตัวตัวนิดเดียวยังจะห้าวอีก โอ้ แม่ ก็ถือว่า damage แรงนะผมก็แรงอยู่นะ Megatherium เนี่ย เออ ไปครับผม ไปแล้วครับผมวิ่ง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 จำอ้าวจำอ้าวจำอ้าว เออฟาร์มได้ด้วยเนาะฟาร์มเบอร์ลงเบอร์รี่อะไรได้นู่นฟาร์มฟาร์มได้ rare flower ด้วยนะผม เออ โอเค เดี๋ยวป่าโกงกางนี่เราก็สามารถฟาร์ม rare mushroom ได้นะผม rare mushroom จากป่าโกงกางเนี่ย อืม เอาหมีหมียังไงหมี หมียังไงหมียังไงหมียังไงไม่ยังไงโอ้โดนลุมโดนลุม โดนลุมอะไรล่ะอะไรล่ะตบให้เบะเขาให้ เบะเขาให้ เบะเขาให้เรียบร้อยครับผม เออ โหดอยู่เนี่ยผมค่อนข้างโหดเลยนะเอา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 ไงล่ะ แหมนึกว่าจะบวกนึกว่ากาลีมีมัดจะบวกนะครับผม <laughs> เออสีสวยเหมือนกันเนาะสีครีมพี่ชอบนะครับผมเออ โอเค อ้าวยังไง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 ดิโปโดคัสยังไงยังไง ยังไงเราอะยังไงล่ะงามาดิอะก็มาสิ มาสิจ๊ะมาสิจ๊ะ งามค่อยงามค่อยงามค่อยตบเขาให้ข่วนเข้าไปข่วนเข้าไปจิกเข้าไปเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละเออข่วนเข้าไปข่วนเข้าไปนั่นแหละจับกระชากคอตบนั่นแหละ <laughs> มาเออมาดินั่นแหละจิกหัวตบไปเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเออจิกเข้าไป ทุบเข้าไปทุบเข้าไปนั่นดิมาดิมาดิ เออมาดิครับมาดิครับอ่ะยังยังยังอาจจะห้าวจะห้าวยังจะเอาไม่มี damage แต่ยังห้าวมาดิครับผมมาดิครับผมอ้าววิ่งหนีหนี หนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอเฮ้อหนีนี่ไงนี่ไงเดินกัดด้วยกัดด้วยงำด้วยเอาสิ เอาหนีหนีนี่ไงนี่ไงนี่ไงครับผม เออ เออแต่ท่ามันท่ามันไม่ไม่เหมือนแบบ ไม่เหมือนตบเนาะเหมือนเราจะคุ้นๆนะครับผมเหมือนจะเห็นกลางสี่แยกจราจรนี่ครับผม <laughs> เหมือนจริงๆนะครับผมเออเออเอาดิเอาดีเอาดีมาดีเออโอเคอัพโอ้โห อัพ damage ได้เยอะอยู่นี่ครับผม เออ โอเคโอ้ไอตัวนี้มันกินเนื้อด้วยนะมันกินน่าจะกินได้ทั้งพืชกินได้ทั้งสัตว์เลยนะครับผมไอเจ้าตัวนี้ เนาะเหมือนหมีเลยนะผมหมีก็กินได้ทั้งพืชกินได้ทั้งสัตว์เราสามารถใช้น้ำผึ้งจับมันได้ด้วยนะ Megatherium แต่ว่าพี่ว่าเนื้อนองเราหาง่ายกว่าเนาะอืม โอเคมาดิเอาเอาคาโน่ยังไงอะเราอะฮะยังไงคาโน่ยังไงคาโน่ ยังไงคาโน่ยังไง ยังไงฮึยังไงลือฮึฮึยังไงนี่ยังไงสิฮึเออนี่ไงเรียบร้อยครับผมโดนตบไปแล้ว นะผมล่วงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคไปต่อ หาคู่ต่อสู้ใหม่เนี่ยผมแหมอยากเจอทีเล็กนะฮะ อยากตบทีเล็กเนาะเออ จะไปตบไอ้อเล็กที่บ้านก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวมันโกรธเอาเนี่ยผมมาหาตบทีเล็กป่าก็ได้นะผม โอเคเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่มีอะไรนะ แต่เลื่อนขึ้นเป็นการเหมือนเหมือนเป็นงับอะไรสักอย่าง โอเค โอเค มาดิเอามาสิ โอ้นี่ไงนี่ไงโดนลุมแล้วเนี่ยผม เจอสเตโกลุมแล้วเนาะอ่า เอาดิ เอาดิ มาดิอุ้ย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 โดนตบลอยอุ้ยลอยลอยลอยอุ้ยมาดิมาอืม อุ้ย เออเออเออ อุ้ยเดี๋ยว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 เออลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ยผมเออโอเคมาดิ อ่า ยังไงยังไงอ้าวยังไงยังไงหนีไปแล้วนะเพื่อนเองหนีไปแล้วนะเหลือเหลือสองร้อยแล้วเลื่อนเหลือสองร้อยแล้ว เออร้อยหนึ่งเออเรียบร้อยไปแล้วครับผมหนึ่งตัวเอามาอีกเอาเอามาโอ้ยเดี๋ยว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 เซเบอร์ทูธก็มาเหรอเซเบอร์ทูธก็มาเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ลองกิน เบอร์รี่ไปก่อนเบอร์รี่มันก็กินได้นะตัวนี้กินได้ทั้งพืชกินได้ทั้งสัตว์เลยจริงๆนะผมเอาเอามากันเยอะเยอะเลยเอา ยังไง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 เฮ้อ ยังไงหรือเฮ้อยังไงหรือเฮ้อ ยังไงหรือเฮ้อเออเรียบร้อยครับผม หมดแล้วนะฮะเออก็โหดอยู่นะก็ก็ใช้ได้อยู่เนี่ยผมก็ไม่ได้แย่นะผมค่า status ก็ค่อนข้างสูงนะผมค่า stamina ก็ โอ้สามพันเจ็ดเลยนะเยอะนะครับผมเยอะนะ เออโอเคไปต่อครับผมลุยลุย อ่ามาแว้นแว้นอ่า คือมันมันปกติมันวิ่งช้ากว่านี้นะผมอันนี้พี่ใส่ปลอกคอให้มันวิ่งไวขึ้นเนาะ <laughs> เออแต่มันก็ไวได้แค่นี้แหละครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไวไปมากกว่านี้นะผมไปวิ่งไปลุกวิ่ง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  ไหนมีใครอยากจะ ข้ามถนนอีกไหมมาเดี๋ยวจะโบกจราจรให้มานี่มานี่อ่าไงครับผม อ่าเดี๋ยวโบกให้ไหนมีใครอยากจะข้ามถนนไหมแถวนี้ เอออ้าวคาโน่สองตัวนี้จะข้ามถนนใช่ไหมมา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  มานี่มานี่เออไปดิไปซ้ายไปซ้ายครับผมไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายสิไปซ้ายสิเออเรียบร้อยครับผม คาโน่กับคาโน่เหอะชิดซ้ายเลยทีเดียวเชียว <laughs> ไหนใครอยากจะใครอยากจะข้ามถนนอีกไหมอ้าวแมงป่องกูฝูงอะไรวะเนี่ยเอามาดิมาข้ามถนนกันเร็วมาเร็วมาเร็วนี่ไงไอ้ไงอ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดหัวร้อนเหรอ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะมีใครผ่าไฟแดงเหรอมีใครไม่เคารพกฎจราจรเด้อหัวร้อนเลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยเราเกิดค่าสถานะอะไรขึ้นมาเนี่ย อ่าทางขวามือเนี่ยผมมันเขียนว่า Your Megatherium is full of energy เนี่ยผมต้องบอกว่าเดี๋ยวนะมัน full energy นี่คือพลังเต็มเหรอ โอ้ โอเคบอกแล้วอย่าหัวร้อนบอกแล้วไงบอกแล้วไงอย่าผ่าไฟแดงนะจ๋าไม่ไหวแล้วนะเออมาดิมาดิมาดิมีใครมาไหมโอ้โหหัวร้อนเลยเนี่ยผมหัวร้อนเลย หัวร้อนเลยอย่างงี้หัวร้อนหัวร้อนมา โอ้โหบอกแล้วอย่าผ่าไฟแดงปะโทกฎจราจรหัดเคารพกันสักบ้างไอ้พวกนี้โอ้โหหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนเลย <laughs> แล้วจะเอาลงยังไงครับผมเนี่ยหัวร้อน มาดินี่ไง full energy โอ้โหเดี๋ยวนะมันตบทีเดียวเหรอเมื่อกี้เอ้ยมึงโหดไปนะเดี๋ยวนะเอาดีมาดิเออเออเออโอ้โห เฮ้ยตบเป็นพัน โอ้แม่เจ้าหัวร้อนที่ตบเป็นพันเลยเหรอ เฮ้ยมึงก็โหดเกินไปแล้วนะ Megatherium เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสภาวะ full energy เนี่ยผมโอ้ยตบเป็นพัน โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอัพ status ก่อนเฮ้ยมันโหดขนาดนั้นเลยเชียว โอ้โหเป็นไงถึงขนาดฝนจะต้องแบบตกลงมาเพื่อแบบให้หัวให้หัวเย็นลงเลยนะผมแต่ก็ทำอะไรกับ ความหัวร้อนของ Megatherium ไม่ได้นะผมโอ้โหดูดิว้า <laughs> มันหัวร้อนจริงๆเนี่ยโอ้โหวิ่ง โอ้ ไหนมีใครมาลองรับอารมณ์โอ้มาแล้วเจอแล้วทีเล็กเมื่อกี้แวบๆมานี่มาโดนมาโดนโอ้โหดูดิ โอ้ตีเล็กเหรอตีเล็กเหรอโอ้เลือดสามพันอ่ะไอ้ไงไอ้ไงอ๋อ เอออ้าวโห สเตโกไปแล้วครับผม มา บับก็ให้บับก็ให้บับก็ให้อ่ะเมื่อกี้ตบเป็นพันเลยอ๋อเอาหัวร้อนหมด <laughs> หัวร้อนหมดเหลือสองร้อยโอ้โหตายเลยโอ้โหโอเคโอเคอ้าวมาตีเล็กยังไงยังไงยังไงเราอะเฮ้ยังไงหรือเฮ้ยังไงหรือเฮ้ฮะอืม เออไอ้ยังไงเฮ้ บอกให้ข้ามทางม้าลายทำไมไม่ข้ามฮะฮะ เออโอเคครับผมป้าเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่านะครับไป ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันบ้างไหมเอ่ยก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มี Facebook Fanpage นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผม อี พี หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ผมกับจ่าเลียมก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับผมต้องไปโบกจราจรต่อแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ